สวัสดีครับ ผมสาธิตอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสาธิตสินค้าครับ วันนี้เป็นสแกนเนอร์ครับเอ่อยี่ห้อ Honeywell ครับผม รุ่น Voyager หนึ่งสี่ห้าสอง Bluetooth นะครับ สเปคคร่าวๆของมันนะครับผม หัวอ่านครับ เป็นแบบ วัน ดี Linear Imager การเชื่อมต่อเป็นแบบไร้สายแบบ Bluetooth ครับผม ระยะห่างประมาณ สิบห้า เมตร จากตัวฐานตัวนี้ครับผม ในพื้นที่โล่งนะครับผม แล้วก็การ test drop ครับ หนึ่งจุดห้า เมตร test drop แล้วก็ ไอ พี สี่สิบสอง ครับผม จุดเด่นของมันเลยนะครับผม ก็คือสามารถค้นหาตัวสแกนเนอร์เวลาเราวางไว้ที่ไหนก็ได้ ผมทำให้ดูนะครับ มันจะร้องเตือนครับ เวลาเราลืมสแกนเนอร์ไว้ที่อื่นครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับของมันเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ iOS แล้วก็ Android ได้ด้วยครับผม เราจะมาทดลองการอ่านดูนะครับแม่ไร้สายด้วยนะครับ อ่านก็เร็วครับผม ถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ติดต่อบริษัท เลเบิ้ล วัน ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็พบกันรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ
ดู YouTube กันแล้วแล้วอย่าลืมกดติดตามบริษัท เลเบิ้ล วัน กันนะครับ